อย่าหยิ่งยโสโอหัง เกิดมาเป็นคน จะยากดีมีจนก็ไม่ควรหยิ่งยโสโอหัง คนที่เกิดมายากจนแล้วหยิ่งยโสโอหัง ไม่ดีมากๆ แม้แต่คนเกิดมาดีแล้ว ร่ำรวยแล้วหยิ่งยโสโอหังก็ ทำให้อยู่ยาก หาเพื่อนคบยาก การที่เราจะอยู่ได้ดีนั้นต้องมีเพื่อน มนุษย์เป็นสัตว์สังคม ต้องอยู่กับสังคม อยู่กับคนดีให้ได้ เราต้องทำตัวของเราให้เป็นผู้มีความประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่หยิ่งยโสโอหัง ไม่กระด้างกระเดื่อง ถ้ามีอยู่ในตัวอย่างนั้นก็ถอนเสีย ลบเสีย ทำลายเสีย ดีลีทเสีย อย่าให้มันมี แล้วเราจะดำเนินชีวิตไปอย่างมีความสุข เกิดปัญหาอะไรมาโดยที่เราไม่รู้ตัว เพื่อนเราช่วยได้ถ้าเราไม่หยิ่งยโส ถ้าเราหยิ่งยโสแล้วเพื่อนก็ไม่อยากช่วยนะ เจ็บตัวก็เจ็บไป ไม่ใช่เราปล่อยมันหยิ่งนักหยิ่งดีนักทำนองเนี้ย คนหยิ่งยโสนี่นิสัยกระด้างกระเดื่อง แล้วก็ไม่แสดงความเคารพนบนอบ หาความประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนได้ยาก ในบุคคลผู้หยิ่งยโส เมื่ออ่อนน้อมถ่อมตนยาก คนอื่นเขาก็ไม่มีกระจิตกระใจที่จะเอื้อเฟื้อเกื้อกูลในยามที่เราลำบาก เพราะนั้นอย่าคิดอย่าคิดหยิ่งยโสโอหัง วางตนให้เป็นคนดีเข้าไว้ ในสายตาตัวเองและก็สายตาคนอื่น จะคิดว่าเราไม่แคร์ใครก็ได้ มนุษย์ต้องอยู่กันเป็นสังคม ต้องพึ่งพาอาศัยกัน อย่างใดอย่างหนึ่งต้องมีแน่ ถ้าไม่เชื่อก็จำไว้เถอะ แล้ววันหนึ่งเราก็จะเจอที่เราจะต้องพึ่งเพื่อน การพึ่งเพื่อนถ้าเราเคยมีน้ำใจไว้ เคยมีอัธยาศัยไมตรีไว้ เพื่อนก็จะไม่แล้งน้ำใจหรอกนะ ฝากไว้นะ